ปั่น ตึง ใครเขาให้ปั่นฮะอะไร รู้สึกว่าตัวเองเล่นแปลกๆนะตาเนี้ยเอ้าโดนช่วยก็ช่างแม่งดิไว้เขาช่วยไปก่อนครับ เหลือ3คนแล้วนะโมลิไป จริงๆผมรู้สึกอย่างที่ขอพูดซ้ำนะผมรู้สึกว่าผมเล่นแปลกๆ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผม FODO RIE Morningstar วันนี้อยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกเช่นเคย วันนี้อยู่กับฆาตกรลูกรักของช่องเรา นั่นคือ The wraith นั่นเอง อ่ะ หลังจากที่ Dead by Daylight เนี่ย รีแรงค์มานะครับผมตอนนี้ผมอยู่แรงค์5นะ ก็0ขีดเลย ไม่มีขีดสักขีดนะโอ้เศร้าเลยแล้วค้างอะไร มาละนี่คือซีซั่น2ของเกมนะครับอ่ะ ก็ วันนี้ก็จะมาลงแรงโชว์นะท่านผู้ชมนะ นี่คือเซต perk และ add-on ที่ผมจะเอาไปเล่นนะก็คือลูกตุ้มงอนไก่แล้วก็ ไอระบำเงานะครับที่กระทืบไม้ได้เร็วขึ้นเนาะแล้วก็กระทืบเครื่องได้เร็วขึ้น คือจริงๆผมจะเอาเปิดกรอบมานะแต่ ท่านผู้ชมผมไม่มีเปิดกรอบเลยสักอันเศร้าเลยนะผมนะเนี่ยผมไม่มีเปิดกรอบเลยสักอัน แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราจะมาเล่น The wraith ใน rank ซ้ายเงียบกันแล้วก็โมลี่แดงด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่า Let's go man แล้วพูดติดขัดกันทำไม <laughs> ไอ้สัส มา โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น ด้านนี้ The wraith เล่นค่อนข้างง่ายนะบอกไว้ก่อน แต่ก็ถ้าโดนจุกจริงๆก็ ยากเหมือนกัน แต่ด่านนี้โอนี้เล่นยากนะบอกไว้ก่อน มาอะไรโอนี้เกี่ยวอะไรวะช่างมันเถอะ เสียดายที่ผมไม่มีเปิดกรอบนะผมพยายามซื้อหาแล้วแต่แม่งมันไม่มาให้ซื้อสักทีนะเปิดกรอบเนี่ย มาก็เฮ้ยเอา ใครวะ กูโคตรเบื่อเวลา YouTube แจ้งเตือนเลยสัตว์ เอา โอ้ยเยี่ยแม่งแล้วเขาเหวอเขาไม่ล้มไม้นะ แหลกทั้งคู่เหรอ เอา เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่จับอ่ะ จับหลังเมื่อกี้แล้วนะทำไมเขาปั่นเสร็จเร็วจังวะ เอาแล้วเปิดเกมแบบเวอร์ๆทั้งคู่ครับ ผมนอนเล่นอยู่เปด้านนอกนะครับ หลอกไปมา โหงั้นเขาวิ่งฉีกเลย โอ้ยใจร้อนไป แล้วกูเล่นอะไรเนี่ยคือแบบเหมือนไม่ตั้งใจเล่นอ่ะ ช่างมันเถอะ เราไม่ไล่ครับเพราะว่ามันเสียเวลามากเห็นไหมเราเสียหนึ่งเครื่องแล้ว ถ้าเรามาไล่อีกเนี่ย เรามันก็จะเสียอีก แต่แม่งเมื่อกี้เดี๋ยวเขาก็ เอ้ยมีคนแอบปั่น ตึง ใครเขาให้ปั่นฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอ้าแหลกๆอะไรของกูเนี่ยแม่งฟันไม่โดน เขาหมุนนิดหน่อยเราก็ฟันทุบไม่โดนนะ โดนละ เฮ้ยเราเจอนะเราเจอนะ เราเจอนะ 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 เนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องไปจุ่มตูดเขาหรอก อย่างนี้ก็โดนเหมือนกันเอ้า วิ่งเอ้าแล้ววิ่งแมทนี้ไม่รอดนะบอกไว้ก่อน ร้อยมีตายยากด้วย ไม่รู้เขาจะโดดข้ามเพื่ออะไร มา ได้หนึ่งคนแล้วบอกเลยก่อนนะเราเอาโมลี่แดงมานะ จริงๆผมว่าโมลี่เขียวน่าจะดีกว่านะเพราะมันจะได้แต้มเยอะอะไรด้วย แบบมันจะได้ไม่เปลืองไงแต่ช่างมันเถอะโมลี่แดงนี่แหละในเมื่อเราไม่มีโมลี่เขียวนะ โมลี่เหลืองแม่งก็กายชิบหายเอ้าเฮียแม่ง เฮ้ยมึงรักการปั่นเหรอ เอ้าโดดครั้งนี้ได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้หรือว่าอัปเดตใหม่วะท่านผู้ชมโดดทางนี้ได้ด้วยเหรอวะ เอ้า แต่ก่อนไม่เห็นมันโดดทางนี้นะ เดี๋ยวเราวิ่งตามก่อน ไม้ ล้มละ เฮ้ยมีรอยเลือด แสดงว่ามีคนมาปั่นแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้นั่นโดนช่วยแล้ววะ ไอ้นี่ยังแบบ แอคไง อยากโดนตีว่างั้น เนี่ยอยากโดนตีดูวิ่งบนเอาโดนกั้นหน้าต่างไอ้ควาย โดนกั้นหน้าต่างนะโอ้ โดนทำเป็นเก่งทำเป็นวนทำเป็นวน ฮะ เนี่ยไม่ต้องหายตัวนะ เนี่ยทำเป็นวนไง เอา เอาดิ เอาดิตายยากเอ้ยแหลกอะไรเนี่ย โอ้ ตาย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย แชทไม่ใช่ดิเฟซมันจะเตือนทำไมวะโคตรไม่เข้าใจเลยแล้วเตือนทีนี่แม่งโคตรแหลกเลยนะไม่ใช่แบบแหลกนิดๆนะเว้ยโคตรแบบโคตรแหลกอะจะปาโทรศัพท์จริงดิจอยเหี้ยเลยวะ แต่เขาไม่ปั่นไฟต่อหรอวะ นะแล้วก็เดินอ้อมๆก่อน เฮ้ย ใจรักในการปั่นเหรอเพื่อน โดน มาอย่าเพิ่งไล่นะ ขอกระทืบเครื่องก่อน ไป เช็คนี่ บังนะ <laughs> โดนบังหน้าต่างเอ้า แล้วโลมึงหวืออะไรหวืออะไรเนี่ย โดนยืนกั้นหน้าต่างแล้วมันเหมือนว่าเขาจะยืนมอบนะ มันเหลือ3เครื่องแล้วนี่หว่าไอ้สัตว์ แต่เป็นแอคนะ แต่เหมือนว่าตี้นี้เขาก็ไม่ค่อยปั่นไฟจริงๆแหละ ควายมั้งเฮียแม่งเขาจะปล่อยมึงอยู่เฉยๆนะ ตาย โมลิไม่ได้สัส เฮ้ยมันจะไปช่วยอีนั่นเลยที่เราห้อยไปนะ โอ้โหโดนช่วย ปล่อยเขาช่วยกันไปครับเราจะได้แต้มบ้าง ไป ย้ำอีกครั้งนะผมอัดคลิปนอกบ้านนะ อาจจะพูดเยอะไม่ได้นะ ก็พูดได้เสียงเบาๆ เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ใครวะ เคสเดนสันวะถ้าจำไม่ผิดไม่น่าใช่หรือว่าเจนโรเมโรเอาวิ่งติดอะไร วิ่งติด <laughs> วิ่งติดอะไรเพื่อน โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเราโมลีได้ละ รู้สึกว่าตัวเองเล่นแปลกๆนะตาเนี้ยเอ้าโดนช่วยก็ช่างแม่งดิไว้เขาช่วยไปก่อนครับ เหลือ3คนแล้วนะโมลีไป จริงๆผมรู้สึกอย่างที่ขอพูดซ้ำนะผมรู้สึกว่าผมเล่นแปลกๆรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ มันอัดคลิปเดี๋ยวนี้ผมอัดคลิปแล้วตื่นเต้นยังไงไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน คือกูเห็นนะ ไอ้นี่ตัวจู้ของทีมนะ วิ่งฉีกวะ คนนี้เอ้า คนนี้เซียน เดี๋ยวเราล่อให้เขาลงไม้ดีกว่าเอาเฮ้ยไม่วิ่งเข้า ตัวนี้มีไม้ล้ม ไม่ล้มโอ้โหใจยังเด็ดนะ ปิด ไม่ไหล <laughs> โดนเกียนครับ เอ้าแล้วไม่มีใครปั่นจริงหรอวะ โอ้โหไปเนียนอยู่เครื่องนั้นเหรอ ว่ายุ่งหายไปไหนไอ้สัตว์ กัน ดูดิจะวิ่งไปไหน อ่ะโดด เอ้ยโอ้ไม่โดนได้ไงวะ มึงวนเหรอเฮ้ยวิ่งติดนะวิ่งติดนะ โอ้โหแม่งมีไม้สัตว์ ล้มละ โอ้โหแม่งใจแข็งมาก นึกว่าจะวิ่งวนโอ้โหทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ มีไลท์ปะเนี่ย ลบ โอ้ยไม่โดน ใจร้อนไป ใจเย็นใจเย็น มาวนมึงจะวน72กูเหรอฮะ โมลิ โมลิ2คนติดนะ โมลิ2คนติดนะเพื่อน <laughs> ร้อนดิร้อน คลิปยังอัดอยู่ ร้อนร้อน <laughs> มาแล้วก็ทื่อไม้ไป ได้แต้มด้วย ไป นะมีคนเนียนนะ เพื่อน จับหลังนะเพื่อนถ้าไม่ออกนะ เฮ้ยแม่งมีไลท์โอ้โหแล้วกูวิ่งติดอะไรก็ไม่รู้ มันมีไลท์ด้วยนะท่านผู้ชม คือมันจะไปสปรินต์อะวิ่งเร็วอะ วิ่งอย่างไวเลย โดด ไม่มีไม้เพื่อน ปวกแท้ไปหมดแล้ว <laughs> ไอสัตว์เอ้ยแต่ไม้บ้านเล็กไม้ที่อะไรวะไม้บ้านเล็กยังไม่เสียเลย รอเขานะ เฮ้ยเฮ้ยใจเด็ดจังวะ กัน ใครไปไหนวะเอ้าวิ่งฉีกไปตรงเนี้ย
Surprise, motherfucker.
เพื่อน กูว่ากูไม่ได้หลอกไฟเลยนะเฮ้ยโมลี่ได้เหรอไม่ดีกว่า เดี๋ยวแบบ เผื่อแม่งไม่ได้แต้มเราแขวนให้มันตายดีกว่าสักคนหนึ่ง เราจะได้ล่อไอ้นั่นมันมาด้วยถ้าเราโมลี่ตอนนี้เดี๋ยวผมกลัวผมแพ้นะ เดี๋ยวแม่งลงหลุม อย่าวิ่งอย่าวนดีอย่าวนดีไป <laughs> ค่อยๆเล่น ผมบอกไว้เลยผมค่อยๆเล่นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อน เพื่อนมึงจะตายแล้วนะเพื่อน เพื่อน อยู่ไหนวะเดี๋ยววิ่งชนอะไรกูเนี่ย ผมว่าผมไปยืนเฝ้าตรงห้องวีเลยดีกว่า ยืนเฝ้าทางเข้าเลย คือถ้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะได้ไล่เลยถ้ามันมาช่วยนะ แต่ถ้าไม่มานี่ก็คือมันทิ้งเพื่อนแล้วล่ะ เฮ้ย นี่นายทิ้งเพื่อนจริงๆเหรอ เพื่อนรอเพื่อน น่าจะเป็นเฟิงหมินนะ ที่ยังไม่ตาย ไอตัวนี้ก็ป่วนเหมือนกัน มันจู้เก่งมาผมว่าเขาน่าจะหา โอ้ยหลุม คือเราเจอหลุมก่อนเขาอะ ผมจะปิดหลุมใส่หน้าเขาเลยนะถ้าเราวิ่งมาครับผมเนี่ย เนี่ยรอนะรอท่านผู้ชมรอก่อน <laughs> อันนั้นก็โดนโมลิ หาไม่เจอจริงๆแล้วล่ะปิดเลย ผมวิ่งเช็คประตูทั้งสองด้านเลยนะผมว่าผมคุมไม่ได้วะ มีโอกาสที่ผมจะแพ้สูงนะ เนี่ย คือประตูอยู่ห่างกันมากนะผมคุมยากมากเลย ดู เดเลดวิ่งเร็วเฮ้ยไม่อยู่วะ แถวนี้ไม่มี ผมคุมประตูไม่ได้นะคุมยากมากเนี่ยผมต้องวิ่งเงี้ยผมคุมไม่ได้นะพูดจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส <laughs> ประตูเปิดพอดี โอ้โหไปไหนเดี๋ยวหมูดีได้มันจะมีแทงหลังวะเนี่ย ไม่มี เนี่ยเดี๋ยวผมรอด้วยนะเผื่อเขาแบบ หลุดตะขอได้เองอะ มึงเก่งเหรอฮะ หืม เรียบร้อยแหมนึกว่าจะไม่ทัน สัตว์ไม่ให้กลัวไปสักที นะ ท่านผู้ชมสำหรับการเก็บ4 The wraith คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ สำหรับ The wraith ไร้เสียงนะ ฮะ ก็ผมเอา No One มาด้วยนะแม่งประตูมันเปิดพอดี โอเคได้1แต้มมา GG ผม
ปลาอะไรจ๊ะ
GG นะ ไป GG ผม สำหรับคลิปนี้จะไม่มีกันถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไว้เจอใหม่คลิปหน้าและสุดหน้าผม See you day หรือปรอนไนท์ผม ชิมครับผม